จังสี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตของชายม่อน ยามว่างๆก็บ่ได้ไปไสครับอาบน้ำไก่ มันร้อนครับ42องศา ไก่อยู่ซื่อก็ยังอ้าปากล่ะ งานว่าคนเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง นี่นะครับอาบน้ำให้บักสบา บ่ได้อาบไปตีหรอกครับบ่ได้อาบไปเดิมพันหยังหรอก อาบให้มันเย็นแล้วก็ปล่อยพอใจมัก ใจมันรักนะพี่น้อง มาด้วยใจครับ เวลาตีกัน อาบน้ำมันเย็นๆก่อน ชีวิตอ้ายก็มีไก่แต่ไก่ตีนี่นะผู้สาวเอ้ย อาบน้ำตากแดด เพื่อความสวยงามครับ ที่อาบน้ำให้เห็นมันห้อนพี่น้องมันอาปากแห้ง อาบเย็นๆนะ ไปเปียกแล้ว เบิ่ง สบายแจ้ครับสบายแจ้อีกตัวอยู่ข้างหลังคือรถถัง มีชื่อทุกตัวนะครับ เลี้ยงเพราะใจ ใจมันรัก มักสัตว์พี่น้องมักสัตว์ สัตว์ที่สวยงาม นี่ครับ ต่อกันพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องทางชายม่อน